สวัสดีครับผมวัยรุ่นเด็กไทยทุกคนวันนี้นะครับผมพี่ไอวินแล้วก็ channel นะครับจะพาน้องๆมาเลื้อนคนแบบสุ่มในจุดพักใจกันนะครับผมว่าวันนี้เราจะเจออะไรกันบ้างนะครับผมอย่าลืมนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ winrocker และทีมงานด้วยนะครับผมเอาล่ะความสนุกจะเป็นไง Let's go มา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 รู้ช็อปร้านเติมเกม Roblox ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยมีผู้ใช้บริการมากกว่า เจ็ดแสน คนครบวงจรปลอดภัยและสินค้ามีให้เลือกโคตรเยอะว้าวไม่ว่าการเติม Robux แบบ gift card rate สุดคุ้มที่คุณสามารถเติมได้ในทันทีและยังมี ไอ ดี ไก่ตันวางจำหน่ายในทุกรูปแบบการันตีความโหดดูสิแม่งโคตรเจ๋งเลยและที่สำคัญมารู้ช็อปรับกด game pass ซะด้วยตัวอย่างเช่น King Legacy Anime Adventure รวมถึง map สุดดัง bloxfruit โอ้โหสุดยอดเลยนะหอมอย่าลืมนะครับถูกไวชัวร์ต้องมารู้ช็อปลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนะจ๊ะ I have ซี พี ยู คอมคูคูสเปคเจ๋งๆ ภาพเกมเด้งๆ จนต้องร้องว้าว ครบจบในที่เดียวและที่หนึ่งที่เดียวในไทย จัดไปเลยครับ I have ซี พี ยู ตอนนี้เป็นเวลาตีสามผมบังเอิญเปิดมาเจอว่าทีมงานของผมที่น่ารักซึ่งชื่อว่าไอ้ฟิลมันกำลังม่อสาวเลโก้ในจุดพักใจครับน้องๆผมก็เลยอัดคลิปนี้ตอนตีสามมึงทำอะไรเด็กฟิลเฮ้ยฟิลอยู่นู่นแม่งหนีมาแล้วมันหนีกูก็สไลด์หนอนไปดิครับเอาไม่ลง
ขอซี่ดากหน่อยครับ
โอ้ยพี่พี่พี่เล่นใจผมทำไมครับเนี่ย
อุ้ย อ่ากูโดนอีกแล้วผมไปซื้อหัวจากแบบพี่ด้วย
อุ้ยใช่เหรอขอบคุณครับ
เนี่ยเออไปผมโดนเนี่ยไปเกือบพัน Robux แล้วแค่นี่แบบพี่อ่ะ
อุ้ยจริงไหมเนี่ยเราพูดดิว่า map map เราเราพูดดิว่า
แต่ เอฟ ซีไงจะทำ
map ชื่ออะไรเราพูดดิ
อ่าไอไอออฟฟิศดีไซน์อ่ะ WKC อ่ะ
โอ้ยจ้า
โอ้ย
เฮ้ยนี่มันหน้าพี่นี่หว่า
ดูหน้าแก่
ของจริงว่ะ
ไอหน้าแก่ของเสื้อเนี่ย
เฮ้ยเหี้ยด่ากูอีกแล้วไอ้โหลฟิล
ว่าไงพี่
มาทำอะไรอ่ะ
ยืนเล่นๆเฉยๆเล่นเกมเล่นโทรศัพท์อยู่
ก็ ก็คือมาหาสาวเลโก้ใช่ปะ
ไม่ยืนเล่น
จริงเขาเขาจริงจริงพี่
เนี่ยอย่างเงี้ยสเปคเลยดิเนี่ยแม่ใหญ่เนี่ยตัวเบิ่มเทิมเนี่ยชอบปะ
ไม่ไม่ไม่ขอดูนมหน่อยครับพี่แหแหกขาให้ดูหน่อยดิ
โอ้โห ฟิลฟิลฟิลสรุปฟิลก็คือมาหลอกสาวเลโก้ใช่ปะ
ยิงมายิงมา ยิงมา
ๆไม่ใช่คือมาเอ
จริงพี่เขาจะ
เอฟ เคเล่น
เมื่อกี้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 ไม่ไม่ไม่เมื่อกี้เขาไปคุยกับผู้หญิงในแก๊งผมว่าในแก๊งพวกเลโก้ FiveM อ่ะเขายืนคุยกันเต็มเลยแบบยืนคุยกับสาวเออพี่จริงจริงพี่เขาคุยแต่กับสาวพี่
ใช่ใช่ใช่เหรอ ไอไอไอหนุ่มไอหนุ่มเสื้อแดงคนเนี้ยนะ เฮ้ยมึงทำแบบนี้เหรอวะฟิลมึงทำอะไรสาว
พูดไปทั่ว
จริงพี่
เลโก้
ว่าวไปทั่ว
ฟิลพี่มีภารกิจให้ฟิลทำ
ครับผม ว่าไง
ฟิลต้องไปจีบสาวหนึ่งคนสาว
ฟิวเล่นเกมอยู่
ฟิลหยุดเล่นเกมแล้วฟังพี่ก่อนตอนนี้มีเด็กไทยมากกว่าสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ่าว่ามา
ที่ติดใจสาวเลโก้ไม่หยุด
ก็คือคุยทางฟิวก็คือฟิวต้องไปจีบสาว
มึงเล่นอยู่ในโอ่งมังกรไหมเนี่ยทำไมมันเสียงมันอย่างนั้นวะเนี่ย
<laughs> ไม่รู้ดิ My God
ไม่กากไม่นะคนดูครับคุณสามารถ Super Chat มาได้ในตอนนี้เพื่อซื้อใหม่ๆให้ฟิลนะครับ
จริงดูเรียนมาด่วนๆ
ดูดิมาอย่างกับขี้หมา โอ้ย
<laughs> มาอย่างกับขี้หมา
ไอฟิลลุย
สวัสดีครับ
Sup bro What's up bro?
โอ้โหมึงจบแล้วไอ้เหี้ย
โอ้โหเป็นไงล่ะไอ้เฮีย
เฮ้ยซับโบเดินตามไม่
เอาไหนมาจีบแล้วเราโบ
ไม่จีบแล้ว bro เอางี้ดีกว่า
เออ
งั้นเปลี่ยนจากจีบเลโก้คือเห็นตรงนั้นไหมที่มันเป็นหมู่คณะ
อ่าฮะ
วิ่งเข้าไปแล้วก็พูดเลยบอกว่ากูให้ทั้งหมด แน่จริงก็ไล่กูให้ทันเสียพวกกระจอกแล้วฟิลวิ่งเลยไอ้ลุย
<laughs> เอาเพื่อน เฮียเฮียกูให้ทั้งหมดเลยเนี่ยเฮียยืนยืนคุยอะไรกันเนี่ยไอ้พวกไดโนเสาร์ไดโนเสาร์เนี่ยเฮียแน่จริงมึงตามกูให้ทันดีกว่าเหี้ยแม่
Run.
เสือก
เกลียดตาม
เฮ้ยเมื่อกี้ใครไม่ชอบหน้าไดโนเสาร์มาเคลียร์ดิ
เฮ้ย
ก็ก็ผมไม่
ไอ้นี่มันไอ้ซับโบรด้วยว่ะ
เออขอโทษครับพี่ขอผิดไปแล้วพี่ว่าซับโบร
เฮ้ยผู้หญิงเหรอฮัลโหลน้องสาวครับให้พี่ยิงไดโนเสาร์สีชมพูไหมครับ
อย่าเลยครับ
เสียงระเบาจังเลย <laughs> แอบแม่เล่นอยู่ครับ
เอออย่าเลื้อนอย่าเลื้อนมาอย่าเลื้อน
เฮ้ยซับโบร น้องสาวครับน้องสาวสรุปให้พี่ยิงไดโนเสาร์สีชมพู
เฮ้ยกูโดนยิงเฮ้ย
มึงเงียบดิเหี้ย
ใครยิงกู
กูเนี่ยเป็นคนยิงกูถือปืนอยู่เนี่ย
มึงยิงกูทำไมฮะ
มึงมันเลื่อนมากกว่ากูอีกกลับไปเกิดใหม่ซะ
ทำไมโดนยิงทำไม
ลาก่อนเจอกันที่จุดเกิดเอ้าชิใส่พระ
อะไรอะไรอะไรเฮ้ยอะไรเฮ้ย
เฮ้ยคนเลื้อนอ่ะดูดิไม่มันไม่ตายมันมันรอดมันพูดอะไรเฮ้ยด้วยยังเลื้อนอ่ะน้องสาวครับน้องสรุปน้องสาวอยากให้พี่ยิงไดโนเสาร์สีชมพู
ไม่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 
มึงไม่ต้องพูดไอ้ควายเอ้ยน้องชายที่อมอมยิ้มอ่ะ
ว่าไงพี่
ทีมงานพี่เขาขออมอมยิ้มด้วยอ่ะแบ่งได้ปะ
อ่ะมาอมที่ห้องผมดิพี่
ไอฟิวพูดดิไอฟิวพูดดิ let's go เฮ้ยไอไอไอคนที่มันนั่งอยู่บนยอดเห็นปะไอตัวไอที่มันใส่เสื้อกาวอ่ะ
อะไรพี่อะไร
ไม่โดนไม่โดน
โดนเรียบร้อย
มีแต่คนไม่ปกติทั้งนั้นเลยคนโดน
จริงน้องมันไม่ปกติทั้งนั้นเลยน้อง
หมอ สู้ๆหมอรอบนี้มีเยอะกว่าเดิม
หมอรักษาให้หน่อยเป็นโรคเออหมอมึงอยู่นิ่งๆดิเป็นโรคปะเนี่ยมึงสมาธิสั้นปะเนี่ยมึงไม่อยู่นิ่งเลย
หมอยอมมอบตัวเถอะหมอผมมีมีดนะหมอ
หมอมันทำอะไรผิดมาน้อง
หมอเขาไม่ยอมลงไปรักษาคน
หมอเป็นโรคเออไงสมาธิสั้นวิ่งขึ้นหอนาฬิกาได้ภายในสามสี่วินี่ไม่ธรรมดาแล้วหาสาวพี่หน่อยได้ปะ
ไปด้วยกันเลยพี่
ข้างหลังผมเลยพี่ข้างหลังเลยข้างหลังผมเลยเนี่ยสาวเนี่ยสาวเลย
ใคร
อุ้ยอันนี้อ๋อชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
ไม่ไม่ห้องมันกว้าง
ชื่อมันกว้าง
ชื่อไม่ไม่มันมีคนแซวไงว่าเสียงเหมือนอยู่ในห้องน้ำ
อ๋อเหมือนอยู่ในห้องน้ำห้องห้องมันกว้างใช่ไหม
ใช่
แต่แต่ห้องเรารกมากเลยอ่ะเธอ
ให้เราช่วยเก็บไหม
เธอจัดของเก่งเหรอ
จัดเก่งอยู่นะ
อุ้ย นั่นไงล่าสุดเปิดหัวเปิดประตูมาแล้วไอ้เหี้ยเฮ้ยสรุปสรุปเธอช่วยเราจัดห้องได้ปะห้องเรามันรกอะ
เฮ้ยรกขนาดไหนอะ
รกมากอะอยากรู้ป่ะรกเพราะอะไรอะ
เพราะอะไร
เพราะอวยชอบลือไง
เลโก้
เอ้ยเอ้ยกองเชียร์ข้างหลังไม่ไม่ต้องเสียงดังครับผมผมหล่อครับแล้วสรุปแล้วชื่อชื่อ
ไอ้ดำมึงก็เปิดประตูจังเลย
เฮ้ยเฮ้ยสรุปหนูที่ห้องกว้างมากนี่ชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
ชื่อเสียครับ
แล้วถนัดเรียกเสียไหมครับ
เฮ้ยถนัดนะ
แล้วไปอยู่กับไอ้ไอ้หลังไอ้เฉิมนั่นเรากล้าไปอยู่ข้างหลังมันได้ไงครับเนี่ย
กูไม่น่าโดนเน็ตแบบแม่งเลย เติมไปพันกว่าโลไอ้กูไม่น่าโดนเน็ตเลยพูดอย่างนี้
เฮ้ยน้องอันนี้มันบริการหลังการขายฮัลโหลน้องชายถ้าน้องชายไปซื้อที่ map อื่นอ่ะมีไหมแบบเนี้ยนี่ซื้อ map กูโดนกูด่าด้วยแถม
ดีจริง
เออดีจริงเห็นปะจากผู้ใช้งานจริงเฮ้ยแล้วดูดิแล้วดูมีมีแฟนแล้วไปอุ้มผู้หญิงอื่นดูคนน่าเกลียดอ่ะ
แล้วก็ก็หล่อเลือกได้
โอ้โหเหลือนจัด
เวอร์จัดอะพี่
จริงมีสองคนอ่ะไม่ได้เอามา
แฟน
เอาดีพี่ก็ฮอตโพด
เราบอกเราบอกว่าคนนั้นเป็นแฟนเราอ่ะคนนั้นบอกว่าเราเป็นแฟนเขาหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่แฟนผมคนเนี้ยเอาเขาเอาพี่ผมหล่อเกิน
โกหกใครก็ได้โกหกตัวเองไม่ได้เดินเอา
กูเหม็นกลิ่นคนโม้ไอ้เชี่ย
แหมยังไม่พูดสักคำไปคุยกับผู้หญิงในเพื่อนผมอ่ะ
หลักฐานไม่มีนะ
เออหลักฐานไม่มีนะ
พยานปากเปล่า
หลับหูหลับตาพูดนะอย่างเงี้ย
พยานไงผมมีพยานผมมีพยานเรียกเพื่อนผม
ไอ้คุณว่าคุณคุณว่าผมนอกใจแฟนแบบนี้ผมฟ้องนะครับเนี่ย
จริงพี่ฟิวเขาไม่ยอมทำงานให้พี่เว้ยเขามานั่งเล่นไอ้ Mobile Legends อ่ะ
เอออันนี้พี่เชื่อ
ไอ้ควายอย่าความจริงก็พูดเล่นกูอาย
ฟิลพี่ว่าเราต้องเปลี่ยนไมค์แล้วว่าไมค์ฟิลมันไม่ใช่ละ
จริง
หาคอมหาแบบหาไมค์ถูกๆแต่ดีๆปะ
จะหาจากที่ไหนอะพี่
ใครแอบไปน้อง ให้ดูหมอเศร้าดิ
หมอ
อันนี้ก็วิ่งตามหมอทั้งวันเราเราเราชอบจุดพักใจที่เป็นแบบป่าแบบนี้หรือว่าแบบเมืองแบบเก่าครับ
ชอบแบบเมืองแบบเก่ามากกว่ามันหาคนง่ายง่าย
งั้นงั้นถ้าสมมุติว่า ถ้าสมมุติว่าเราพูดกับแอดมินจุดพักใจได้ตอนนี้เราจะพูดว่าไงกับเขาครับ
อยากได้ตกปลา
เอาเราเราเราทำเสียงอ้อนเขาดิเนี่ยตอนนี้ฟังอยู่มันฟังอยู่แล้วถ้ามันไม่ฟังพี่ต่อยมันเอง
แอดมินค่ะ ขอตกปลากลับคืนมาได้ไหมคะ
ถ้าแมวกลับมากูล่อมึงแน่ไวเปอร์เติ้ลมึงทั้งคู่นั่นแหละน้องเสียครับพี่จะทดสอบประสิทธิภาพของทีมงานพี่ว่ามันจะมีน้ำยาจีบสาวมากแค่ไหนแล้วเดี๋ยวเราประเมินให้พี่หน่อยนะครับหนึ่งเต็มสิบนะครับ
สวัสดีครับเออครับคุณเสีย
สวัสดีครับ
อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
ยืนแทรกกลางระหว่าง
อายุอายุสิบสี่ครับ
โอ้ยอายุสิบสี่อ่ะแล้วแบบแบบว่าอยากแบบมีหนุ่มเลโก้ด้วยแบบเป็นรุ่นพี่แบบคอยดูแลอะไรอย่างงี้ป่ะ
เองก็อยากนะ
เหรอแล้วแบบกูแบบถ้าเกิดแบบเป็นพี่เนี่ยแบบหนุ่มผมหยิกเสื้อแดงเป่ามียาบ้าเนี่ยน้องพลอยแบบเขาชอบ
จุดขาย
ถามถามตรงๆเลยดีกว่าอย่างนี้มีแฟนยัง
ไม่มีค่ะไม่มี
โอ้โหไม่มีอย่างงี้ก็สวยดิ
ปอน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 ดูไอ้ไอ้ฟิวดิจีบสาวเหมือนเคยมีเมียน้อยเลยอะน้องเสียครับสรุปเมื่อกี้ให้กี่คะแนนครับเต็มสิบ
ให้ให้หกพอครับมันเป็นแบบ basic ของการจีบสาว
เราเราน้องเสียน้องเสียพูดดังๆให้พี่ฟังหน่อยได้ไหมพูดพูดว่าเธอพ่อหนุ่มกระจอกจังเอาอย่างนี้ก็ได้อะ
โธ่พ่อหนุ่มกระจอกจังเลยอ่ะ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยววันหลังพี่จะพาเขามาจีบเราใหม่นะเพราะว่าอันนี้แฟนเขานอนอยู่ข้างหลังคนเนี้ยไอ้หมอยังวิ่งไล่กันอยู่เลยดูดิปีนเขาเล่นเป็นหนังอินเดียแล้วมั้งน่ะ
หมอจะไปไหน
แล้วก็คือก็คือปีนี้ช่องปริวัติก็คือจะทำคลิปไม่ใหญ่ทั้งปีเลยปะ
แล้วพี่ก็จะขายเลโก้นมเลโก้ทั้งปี
อ่ะใช่ครับ
ทั้งปีโอ้จ้าเนาะ
เฮ้ยลองกระโดดทักทายเขาหน่อยดิทุกคนกระโดดนะครับหนึ่งสองสามกระโดดทักทายเขาหน่อยเขากระโดดมาเมื่อกี้เฮ้ยเห็นปะมันมันมองมาเห็นปะนี่ไงด้วยความหวังดีเอาเฮ้ยเย็ดโด
เฮ้ยมันหลบเว้ยมันหลบเว้ยมันหลบมันหลบยิงรัวๆเลยพี่
เฮ้ย
โดยิงว้าว
เฮ้ยอะไรอะ
เอา ตัวกิ้งเลย
แต่แต่ก่อนหน้านี้พี่แต่ก่อนหน้านี้พี่เป็นหมอนะ
ไอ้เนี่ยเขายังไม่ยังไม่เลิกตามหาหมอตำรวจกันอีกวะนะสวัสดีครับคนสวยเหรอ อ๋อใส่หน้าครับพูดไม่ได้ใช่ไหม
ครับพี่
อ๋อจบแล้ว
โอ้โหเรา
ไม่น่าพูดเลยน่าจะสายหน้าต่อเฮ้ยหนึ่งสองปุ๊บโดน sniper ปุ๊บครับ เรียบร้อยล่วง
พี่มันโดนยิงนะ
พี่ไม่ได้ยิงพี่ไม่ได้ยิงพี่ไม่ได้ยิงพี่เปล่าพี่เปล่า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 ฟิวพี่ไม่ได้ยิงเขาฟิวฟิวพี่เปล่า ไม่ไม่ได้ยิงจริงไม่ได้ยิงจริงเขาจะมาต่อยพี่ฟิวพี่เปล่าพี่ไม่ได้ยิงเมื่อกี้จริงๆไอ้นั่นยิงไอ้สไปเดอร์แมนพี่เปล่าจริง
นั้นแหละซึ่งเป็นน้ำพูเซ
พี่เปล่าพี่เปล่าพี่เปล่าขอโทษนะครับที่ผมเข้ามาเป็นสมลิงกิงกองสารน้องกองแกงในชีวิตเธอ
เพิ่มเงินเดือนให้พี่ฟิวด่วน
<laughs> กูไล่มึงออก โจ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 ทำแบบจุ๊บจุ๊บเป่งพี่หน่อยก้มลงมาจุ๊บอะ
อะไรนี่ไง นี่ไง
เอ็นตัวซา อ่าฮะตบกูด้วยนะเฮ้ยโจเราเราไปเบิร์ดกระโหลกไอ้หนุ่มเสื้อแดงคนนั้นนี่
นี่อ่ะ
อ๋อโดนปอ
โดนเลยก็ตบ
โดนเลยก็ตบ โจเขาบอกว่าเขาบอกว่า วี อาร์ วี อาร์ ที่แบบว่ารูปหัวมันน่ารักใช่ป่ะเราลองรูปหัวพี่ดิ
ได้เลย
ป๋อไอ้เหี้ยตบกูอีกแล้วกูโดนแล้วก็ตบกูโดนแล้วก็ตบน้องกูโดนแล้วก็ตบ
เกมไม่เขียนปอกแต่งกู
พี่พี่ฟันตามาหน่อยดิเอาเอาตาไอ้สไปเดอร์แมนออกให้หน่อยดิ
เราต้องใช้สี
โอ้โหแล้วดูตั้งหน้ามันดูตั้งใจด้วยนะ
เขาไม่รู้เขาไม่รู้
ดมซะไอ้เหี้ย
เนี่ยหอมไหมอ่ะตัวเองเนี่ยฮะ อืม
ดอกไม้ด้วย
อืม อืมเอาดำเลย ดอกไม้ยังเหม็นเลย
นี่แต่ที่ตอน
เฮ้ยแต่มันหอมไม่เอาเดี๋ยวดอกไม้มันกลิ่นลาเวนเดอร์พี่
เฮ้ยเฮ้ยลองดมดิอ่ะ
ไม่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 ยืนให้กูดมด้วยไม่นะเป็นยังไงกันบ้างครับผมคนดูครับผมชอบกันไหมถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วก็อย่าลืมนะครับแฮชแท็กพาลิวัตหยุดเลือนบ๊ายบายครับจูบมั่ว